นี่นะครับทางเดินไปวัดป่าวังน้ำเย็นอีกเส้นทางหนึ่งนะครับ ทางที่จะเดินไปอีกเส้นทางหนึ่งหลังหมู่บ้าน ชิดชลนะครับ เดี๋ยวเราไปกันเลยครับ ไปกันเลยครับไป แล้วเราก็มาถึงถนนนะครับถนนซึ่งหลังหมู่บ้านชิดชลก็จะเชื่อมติดกับวัดป่าวังน้ำเย็นนะครับ ซึ่งถนนนะครับมาดูถนนนะครับ ตัวถนนเนี่ยก็จะเป็น ถนนซึ่ง รถจะผ่านกันไม่ได้นะครับ ถ้าเป็นรถยนต์นะครับ แต่ถ้าเป็นรถมอเตอร์ไซค์ผ่านกันได้สบายครับ อันนี้เป็นส่วนของถนน สาธารณะของหมู่บ้านนะครับ ซึ่งวิวหลังหมู่บ้านเนี่ย งดงามมากนะครับ มองตรงไปเนี่ยเห็น พระธาตุนะครับ พระธาตุ ของวัดป่าวังน้ำเย็นนะครับ ชัดเจน สวยสดงดงามนะครับ วิวหลังหมู่บ้าน นะครับ เดี๋ยวลงเดินดูทางนานะครับ ลงไปเดินลงไป ท้องนาสวยงามมากนะครับ วิว ข้างหลังหมู่บ้านนะครับ ซึ่ง ติดกับวิวของวัดป่าวังน้ำเย็นนะครับ เดินตรงไปตามถนนนะครับ ตามถนนก็ จะไปถึง วัดป่าวังน้ำเย็นนะครับ วิวยามเย็นนะครับ ตอนนี้เวลา6 โมงแล้วนะครับ ฝนกำลังจะตกนะครับ ปกติ6 โมงเนี่ยยังไม่มืดเลย แต่วันนี้ฝน กำลังจะตกนะครับ ก็เลย มืดครึ้มสักนิดนึงนะครับ ก็จะรถยนต์ผ่าน ไม่ได้นะครับ ก็จะ มาก็ซ้อนกันคันกันนะครับ ถนนหลังวัดนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศ ทุ่งนานะครับ หลังวัดป่าวังน้ำเย็นนะครับ ก็จะมีถนนนะครับ ถนนที่ติด กับหลัง ของหมู่บ้านชิดชลนะครับ วัดป่าวังน้ำเย็นนะครับ สามารถมาเส้นทางอีกเส้นทางหนึ่งได้นะครับ ก็มาทาง เข้ามาทาง หมู่บ้านชิดชลนะครับ หรือ คนที่อยู่ในหมู่บ้านชิดชลนะครับ เดอะชิล อาริยาอย่างเงี้ยนะครับ ก็ มาเส้นทาง เส้นด้านหลังได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นรถยนต์ แนะนำให้ ดูรถไกลๆนะครับ เพื่อจะได้ หลบกันนะครับ หลบกันได้ทัน เพราะว่า ไม่สามารถ วิ่งสวนกันได้นะครับ ถนนเป็นถนนของหมู่บ้านนะครับ ซ้อนกัน มา แนะนำมามอเตอร์ไซค์นะครับ หรือถ้าเป็นรถยนต์ก็ มองดีๆนะครับ หาที่แอบนะครับ เวลา มีรถสวนกันนะครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับ ทุ่งนานะครับ ซึ่งติดกับวัดป่าวังน้ำเย็นนะครับ วิวทิวทัศน์ รื่นรมนะครับ ก็ยังเป็น สังคมแบบ เป็นกันเองอยู่นะครับ ยังเป็น ชนบทนะครับ ซึ่งเป็นชานเมืองนะครับ ติดกับเมืองนิดเดียวนะครับ ยังสวยงามอยู่นะครับ ตอนนี้ผมเดินออกกำลังกายมานะครับ ก็ใช้เวลาไม่นานนักนะครับ ใช้เวลาประมาณ 15 นาทีนะครับ ค่อยๆเดินมานะครับ ก็จะมาถึง ถนนนะครับ ท้ายหมู่บ้านนะครับ จะเป็นถนน เส้นที่จะไปวัดป่าวังน้ำเย็นนะครับขนาดผมเดินมาจากหมู่บ้านชิดชลนะครับ ก็เดินมาเรื่อยๆ จนมาถึงวัดป่าวังน้ำเย็นแล้วนะครับ ตอนนี้ เดินมา ชิวๆมานะครับ ตอนนี้ก็จะเห็นรั้ววัดแล้วนะครับ ยามเย็นนะครับ รั้ววัดยามเย็น วัดป่าวังน้ำเย็นนะครับ เดินมาเรื่อยๆ ออกกำลังกายนะครับ เห็นรั้ววัดแล้ว ยามเย็นก็สงบ ร่มรื่นนะครับ ก็จะเริ่มไม่มีคนแล้วนะครับ เดี๋ยวสักหน่อยเราก็จะกลับนะครับ เดินมาตอนนี้ ถึงวัดแล้วนะครับ เดินมาเรื่อยๆ ถึงวัดใช้เวลาไม่นานนะครับ เวลาวัดยามเย็นนะครับ ก็จะ มีบรรยากาศเนี่ยนะครับ สงบเงียบนะครับ ว่าพระท่านก็ทำกิจของสงฆ์อยู่นะครับ กำลังสวดมนต์นะครับ เงียบ นะครับ ผู้คนก็กลับไปแล้วนะครับ เงียบนะครับ เดี๋ยววันหลังเราก็มารีวิวกันใหม่นะครับ ก็มาอันนี้เอามาบอกเส้นทางใหม่นะครับ อีกเส้นทางหนึ่งแนะนำ กันนะครับ เส้นทางที่ จากหมู่บ้านชิดชลนะครับ มาถึงวัดป่าวังน้ำเย็นนะครับ เป็นอีกเส้นทางหนึ่ง นะครับ ซึ่ง ก็จะมาได้พุทธศาสนิกชนนะครับ หรือคนที่อยู่หมู่บ้านชิดชล หมู่บ้าน เดอะชิลอาริยาเงี้ยก็มาเส้นทางนี้นะครับ ของยักษ์นะครับ ของขนาดใหญ่ ขนาดใหญ่มากนะครับ เคยหล่นแล้วครั้งหนึ่งนะครับ พายุหรืออะไรเนี่ยนะครับ หล่นครั้งหนึ่งตอนนี้ก็ ปฏิสังขรณ์ขึ้นมาซ่อมแซมขึ้นมากลับคืนสภาพสวยงามเหมือนเดิมนะครับ บรรยากาศของวัดอีกมุมหนึ่งนะครับ ยามเย็นนะครับ เป็นในส่วนของวัดนะครับ ที่เป็นถนน ของประชาชนนะครับ วัดก็จะเป็น สองข้างฝั่งเลยนะครับ นี่เป็นพระธาตุเนาะ นี่เป็นส่วนของวัดนะครับ ซึ่ง มีทั้งสองด้านเลยนะครับ ยามเย็นสวยงามอีกแบบหนึ่ง นะครับ ไว้เรามาถ่ายกันใหม่ครับ